โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และในโอกาสนี้ คุณวรรณาไกรดิษฐ์ ปลัดอาวุโสอำเภอบางกล่ำ ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ประธานฝ่ายฆราวาส ได้น้อมถวายเครื่องสักการะ แด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นได้ประกอบพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ 18 ครั้งที่ 144 โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระศรีวชิระนาถมุนี เปรียญธรรม 9 ประโยค รองเจ้าคณะภาค 16 วัดโคกกฐิน จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นตัวแทนหลวงพ่อธัมมชโย ได้มอบกองทุนให้กับคุณครูในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้ ซึ่งกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ดำริโดยหลวงพ่อธัมมชโย ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคุณครูในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครูในการทำหน้าที่หยัดสู้ด้วยความเข้มแข็ง เป็นแสงสว่างให้ความรู้กับเยาวชนของชาติ ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยภายในงานได้มีตัวแทนคุณครูในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้กล่าวเปิดใจ ซึ่งได้กล่าวตอนหนึ่งว่า ครูไม่ใช่เพียงปฏิบัติหน้าที่ในการสอนเท่านั้น แต่ยังเป็นเสาหลักให้กับชุมชน และเป็นแสงสว่างให้กับเยาวชนในพื้นที่ พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณหลวงพ่อธัมมชโย คณะศิษย์วัดพระธรรมกายจากทั่วโลก และทุกภาคส่วนที่ให้การช่วยเหลือคุณครูภาคใต้ตลอดมา ในโอกาสนี้พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ตัวแทนหลวงพ่อธัมมชโยได้กล่าวเปิดใจ หลังจากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน อันเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยคณะสงฆ์สวดมาติกา อุทิศบุญให้กับผู้วายชน ต่อด้วย ตัวแทนจากหน่วยงานราชการก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ตามด้วยคณะเจ้าภาพในประเทศ และเจ้าภาพจากต่างประเทศ ก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีกัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล นำกล่าวคำก่อนถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เป็นภาษาบาลีและไทย ผ่านระบบออนไลน์ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานเป็นภาษาบาลี ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
ปฏิคคัณหาตุ
และภาษาจีน ทางนี้ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตผ่านระบบออนไลน์
To the monastic community.
ในโอกาสนี้ตัวแทนหลวงพ่อธัมมชโย คือพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้แทนทหาร ตำรวจ ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนที่จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระ
ขอจงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
ในการนี้ดร. ประกอบจิรกิติ ผู้แทนกัลยาณมิตรทั่วโลก
ธรรมอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต
สา ธุ
จากนั้นตัวแทนจากหน่วยงานราชการ
เรียนเชิญทุกท่านกลับมานั่งประจำพื้นที่นะครับ
คณะเจ้าภาพจากในประเทศ
ในตอนนี้ถวายเครื่องไทยธรรมอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
และคณะเจ้าภาพจากต่างประเทศ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
สา ธุ
ส่วนพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกัน
เรียนเชิญคณะเจ้าภาพถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยพร้อมเพรียงกัน
ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พร้อมกัน และในการนี้ท่านประธานสงฆ์ ได้กล่าวสมโมทนียกถา
สา
โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า
ธุ
การมารวมตัวของทุกท่านในวันนี้
สา ธุ
แสดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
สา ธุ
และความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ
สิ่งมาก็วัดประกาศ
ผู้รักษาแผ่นดิน และพระพุทธศาสนา
และก็ราธนาพระสงฆ์ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ไว้ให้ลูกหลาน หากเรายังร่วมแรงร่วมใจ
ไปรับสังฆทานที่วัดพระธรรมกาย
ก็จะเป็นพลังสำคัญในการธำรงพระพุทธศาสนา
เพราะนั้นโครงการอันนี้ซึ่งได้ปฏิบัติมาโดยลำดับ
ให้ยั่งยืน ทานบารมีเป็นคุณธรรมสำคัญ
จนมาถึงปัจจุบัน
วันนี้จึงขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
และก็คงจะมีต่อไป
ที่มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ในครั้งนี้